อาจารย์จะมีเทคนิคการยิง ad ที่ทำให้ค่า ad ถูก ค่า ad ถูก
ขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมา จากฟากฟ้าที่ไกลแสนไกล เป็นดังดาวส่องแสงสดใสให้คนอย่างฉัน
นะคะ อาจารย์ครูจอมขวัญสอนดีมากนะคะ ลองสักครั้งหนึ่งนะคะ ท่านใดที่กำลังขายของออนไลน์อยู่นะคะ แนะนำลองศึกษากับอาจารย์ดูนะคะ เพราะว่าของอาจารย์จะมีเทคนิคการยิง ad ที่ทำให้ค่า ad ถูกนะคะ ค่า ad ถูก ปิดการขายขั้นเทพนี้ก็คือเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ยอดขายหนูทลายยอดมาแล้วต่อวัน สูงสุด เจ็ดร้อย ออเดอร์ เจ็ดร้อย ออเดอร์ แพ็คสองวันแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมา จากฟากฟ้าที่ไกลแสนไกล เป็นดังดาวส่องแสงสดใสให้คนอย่างฉัน